เตาอบมีไหม
เตาอบมีครับผม
เออจะเอาไปหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งบอกเขา
อ๋อจะเอาไป ตุ๋นหุน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๋น จะเอาไปหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
จะเอาไปหุนหุง
หุงหุง
ตุ๋นนึ่ง
หุง
หุง
อุ่น
อุ่น
ตุ๋น
ตุ๋น
ต้ม
ต้ม
นึ่ง
นึ่ง
เออจะเอาไปหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
จะเอาไปหุงตุ่มอุบ
เอาตุ่มด้วยเหรอฮะ
สามีฉันเนี่ยบอกไปก่อนสามีฉัน
สามีฉันต้องเช้าจะกิน
เออ เออเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดฝักพัด
ปัก
เช้าฟาดฝักพัด
ปักผัดไม่ใช่เช้าฟาดผัดฟัก
เช้าฟาดฝักพัด
เช้าฟาดผัดฟัก
เช้าฟาดฝักพัดเช้าฟาดฝักพัด
เช้าฟาด
เปลี่ยนกินอย่างอื่นได้ปะ กินอย่างอื่นได้ปะ
เย่อยู่ได้ไหม